ก็เอาน้ำในบ่อ น้ำใสสะอาดแบบนี้นะครับ ไม่ให้มีฝุ่นตะกอน เห็นกันไปเลยนะครับทำกันแบบชัดๆ ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลง นี่คือขวดที่ Booster กับ 4TREE นะครับ หลังจากนั้นเติมน้ำให้เต็ม ไม่เกิดตะกอน